ท่านโจวันนี้ข้าจะมาล้างแค้นท่านเอาคืนท่านอย่างสาสมเลยทีเดียว <laughs> ข้าได้ฝึกวิชาที่เมืองเทาซานที่เทือกเขาเถาวัลย์มาเรียบร้อยแล้ว <laughs> ท่านเจอข้าแน่ท่านโจ แกไม่รอดแน่ไอ้คนอีสาน <laughs>
<laughs> นี่ท่านอ๋อง เจ้ายังไม่จืออีกเหรอยังไม่เข็ดไม่หลาบอีกเหรอที่รอบก่อนมาดวลกับข้าแล้วเป็นไงล่ะ ขี้หักในไป10 ท่อนแถมยังไส้ติ่งแตกกลับบ้านไปอีกเจ้าไม่เข็ดไม่หลาบจริงๆรอบนี้เจ้ามีอะไรเจ้าจัดมาให้หมดเลย
ปลาต้องโกจิ้มนมหวานน่าอร่อย จะดีหน่อยถ้าได้กินกับลาบขม ใส่ขี้เพี้ยบางๆน่าเชยชม ปิ้งพวงนมหอมๆถ้าจะดี
นี่ฝีมือเจ้าเก่งขึ้นกว่าแต่ก่อนไม่ใช่น้อยนะเนี่ยเจ้าไปทำอะไรมาแล้วท่านอ่องอ่องอ่อง เจ้าเอาบทแค้นของข้าไปกินซะ พันลำแค้นสูบตาแดง เคยลองเปล่า เดี๋ยวจะหนาวถ้าได้รู้ถึงพิษสง smoke weed all day บ่เคยลง บ่ต้องงงเติมตลอดเพราะปอดแต่ง ฮานา
ก่อนของเจ้า มันช่างบาดรูตูดของข้ายิ่งนัก
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ก็คือว่าแหละท่านโจ คนจอบกับคนบ่จอบนะ มันต่างกันยิ่งนัก <laughs> มือนี่ละเป็นมือสวรรค์โกลกของเจ้าท่านโจเอากรโค้งสี่หยาบคายข้าไปกินซะ <laughs> อันเด็กเอ็นอยู่ที่ใดข้าจะหา แม้แต่ยากเพียงใด ก็ไม่สน ขอแค่เพียงกินทุเรียนคู่กับนม ให้สาสมกับที่พี่คิดถึงเธอ <laughs>
พลัง เด็กเอ็นของเจ้านี่ทำข้า ตายลงกับบอดเลยมันรุนแรงจริงๆท่านพี่ ท่านพี่ลงมาช่วยข้าด้วย ข้าไปตายก่อนแล้วกัน ช่วยข้าด้วยข้า
เห็นเพียงอันนี้
โดนท่านอ่องอ่องอ่องจัดการมันเลย
โอ้ย เจ้ากล้ามาทำน้องข้าได้อย่างไร เจ้าอ่องอ่องอ่อง ข้าพระราชาแห่งเดฟแลนด์นะเว้ย
ภาษาท่านแบ่งให้นครเดบแลนด์ ต่อให้ฮอตสามพุ
ได้ เดี๋ยวเอาก้อนพลังอาสาของตัวเองไปกินเลย
จัดมาโลด ฉี่หักในลอยท่อนก็เจอมาแล้วใส่ติ่งแตกก็เจอมาแล้วภาษาพ่อสำนีแบ่งนครเดบแลนด์นักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
ดูดอาชามาแล้วตั้งหลายข้อ คนไหนบอกที่ไหนดีข้าแสวงหา ดูดมาหมดเหนือล่องใต้ในโลกา จนข้าเป็นพระราชาเมืองเดฟแลนด์ เป็นไดเป็นไดเจ็บบ่
พลังอาชามันช่างดีดกรีดหัวใจข้ายิ่งนัก ข้าไม่มีหัวใจแล้วข้าจะไปรักใครได้อีกล่ะปอบ เดี๋ยวเจ้าเจอวิชาขั้นสูงสุดของตระกูลเถาวัลย์ของข้า ผัดกะเพราหมูกรอบข้าชอบนัก ไม่เคยพักสักทีเรื่องมันหมู ข้าคือยอดนักกินที่แท้ทรู อ้วนเหมือนหมูแต่กูไม่เป็นไร เป็นได้ล่ะเป็นได้ล่ะ
อันนี้มันต้องพลังเบาหวานของมันแน่ๆเลยวะถ้าแบบนี้มันต้องเจอพลังเบาวิว ข้าวไม่กิน3 วันยังอยู่ได้เพราะร่างกายข้านี้ดังหินผาทุกเส้นเลือดเต็มไปด้วยเลือดอาชา พลังข้าเบาวิวไม่หิวเลย
เบา วิวของเจ้ามันช่างแก่งกล้า พลังเบาหวานของข้ายิ่งนัก
เป็นได้เจอพลังมากูได้
ท่านเสือเมฆแห่ง นาโนช่วยข้าด้วย ท่านพี่ ข้าฝาก ด้วยละกัน
ไม่ต้องห่วงศิษย์น้อง เดี๋ยวข้าจะแก้แค้นให้เอง <laughs> กูยังไม่ได้สู้เลยเหนียวซะแล้ว
แม่นไผ่มาอีกเกาะอันนี้ ว่าแม่นอันเดียวกันว่ะ
เจ้าเจอข้าแน่ ท่านแบงค์แห่งเดฟแลนด์ มีครบหมดเบอร์โทรปปส. ทั้งสน.มีครบหมดเหนือล่องใต้ แถมมีเพื่อน เป็นผู้กองอีกมากมาย เลือกแดนได้ ชอบแดนไหนจัดให้เลย เป็นได้เป็นได้
โอ้ย เอาแบบนี้ไป เสือเมฆแห่งนครนาโนเอามาดวลก่อนสดบทต่อบทก่อนต่อก่อนกันเลย ว่าไผและเป็นจอมยุทธแห่งปัตตภีนี้
ได้ บ่ยาก จัดมาโลด โตน่ะระดับหมู่บ้าน เฮาระดับประเทศ
ได้ ไม่เคยกลัวหัวใหญ่ใครทั้งนั้น
ฝอยขี้ฟันอะไรกันนักหนา
มันคือบทเจ็บวะโอ้ย คอยนี่ละ คือเทพแห่งอาสา
เบิ่งก่อนนะเทพอาสาสิซ้ำใด
ทั้งงานถุง งานโยน ข้าโดนหมด
ส่วนข้าอดเรื่องนี้ไม่สูงสิง
เจ้าของปลอมคอยพี่มันของจริง
อย่ามาขิงกับเผา พอมันน้อง
เดี๋ยวเจ้าเจอท่าไม่ตายของตระกูลของคอย แค่ว่าแบงฟันที่แม่เจ้าบ่รู้ หูกันอยู่ถ้าของขาดมันมีผลนอนบ่รับกระซับกระส่ายจิตภาวะพะวงเพราะของลงต้องแก่เลยทันใด มึงคือบ่เป็นเพียงเลยวะบักอันนี้ว้า สุดยอดวิชาตระกูลข่อยแล้ว
ห้องบรขายผิวเฮาพอคันขันนี่แหละ บ่ผ่านบ่ผ่านระดับหมู่บ้านเฮาพี่ระดับประเทศ เดี๋ยวตัวเจอเฮา เฮาบ่ออมมือตัวอีกแล้ว อันยาบ้าของไม่ดีผิดกฎหมาย สูบแล้วตายสูบแล้วแย่ มีให้เห็น ทางครอบครัวพ่อแม่ ลำบากยากเย็น ไม่อยากเห็นเด็กไทยต้องเสียคน
ยอมแล้ว
มึงอย่าฟ้าวตาย นี่แค่น้ำจิ้ม มันยังมีอีกไอ้หนู เลิกได้เลิกของไม่ดีผิดกฎหมายไม่ต้องอายถ้าลงผิดแล้วคิดใหม่เลิกเสียเถิดเดี๋ยวเสือเมฆนี้เป็นกำลังใจเริ่มต้นใหม่อีกครั้งก็ยังทันฝากกันเด้อเพื่อสูบนั่นเสาได้เสาเด้อมันบ่ดีต่อสุขภาพดอกเสียสุขภาพจิตพร้อมเสียเงินเสียคำพร้อมเอาอีกว่ะ พอแล้ว ถึงมีดโกนจะคมสักเพียงใด ก็ไม่เท่าเราตัดใจจากสิ่งที่ไม่ดี เป็นได้ล่ะ สุดบ่ล่ะ สุดแล้ววะคนสู้อยู่กับเสาเด้อพอเสาแล้วมันบ่ดีเยอะแล้วเด้อนิดหน่อยเด้อเบิ่งเป็นตัวอย่างไว้อย่าไปทำในสิ่งที่ไม่ดีครับเกินเลเวลพอ
โอ้ยคัดแล้วคัดแล้ว จะพามาถ่ายเพียงเลือดเต็มไปดิ โจ้ จ้างกูยักบาทก็ รอบนี้มึงเบิ่งดูเอฟเฟกต์เลือดมึงนี่เตะกูก็ขาดเอ็มร้อย2 ขวดป่ามันก็โหดโพดรอบกว่ากระสังกิโลเศษเล็กรอบนี้มึงเบิ่งกูเขาบอกอองแล้วคือบอกเปื้อนคือกู ฮะ กูถามมึงเนี่ยละมึงเอาเพียงเห็ดหมันหัวใจ มึงเบิ่งกูเปื้อนมึงแต่งตัวเพียงกูดิ อันนี้
ฮาแล้วนี่ฮาแล้วอย่าเผาถอดอย่าเผาถอด
อะไรลวดปักคอกู